คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ rememento นะครับ EP 2 เนาะ ปฏิบัติตาม quest อย่างเดียวเลยนะครับตามเกมในที่สุดเราก็ถึงแล้วนะครับ พอถึงปั๊บ ถึงจุดเป้าหมายแล้วก็จะมีเป้าหมายต่อไปข้างหน้านะ เดินไปทีละจุด เดินไปทีละจุดนะครับ เป้าหมายข้างหน้าใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วเอาปรากฏเราเข้าไปก็เจอเลยครับ นั่น ลุยเลย ถูกโจมตีแล้วไอเริ่มต้นเลย ซูซี่ เอาละครับ จัดการเลย เราก็แตะที่ตัว monster นะครับแตะตัว monster ไว้แล้วทีมของเราตอนนี้มี
私
กี่คนแล้วเนี่ย มี3คนนะครับยังมี3คนเท่าเดิมนะครับ ที่เรามี3คนเราก็ ยังไม่มี auto อะไรๆทั้งสิ้นนะครับช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มเกม นะต้องจัดการเอง action เองแต่ว่าการต่อสู้เป็น turnbased นะเพราะฉะนั้นใครที่ ชอบเกมในแนว action RPG นะฮะต้องเดินเองเล่นเองตลอดอย่างเงี้ย ก็เหมาะมากเลยนะครับเหมาะมากเลยนะครับ เนี่ย การต่อสู้ก็เพียงแค่เรา แตะที่ตัว monster หรือตัวฝ่ายตรงข้ามนะครับตัวละครเราก็จะพุ่งเข้าโจมตีเรียงไปทีละคน พอครบ3คนแล้วก็จะเป็น turn ของฝ่าย monster ตีกลับนะครับ เนี่ยเป็น turnbased นี้นะครับ action ผสม turnbased นะใครที่ชอบแนวนี้นะครับ เนี่ย แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเราผ่าน quest หลักๆของเขาช่วงเปิดเกมแล้วเนี่ยมันจะมีหน้า home มีเมนูมีอะไรมาให้มี สุ่มกาชามาให้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับนี่คือเราทำตาม quest หลักที่อยู่มุมซ้ายบนนะครับ rune ที่น่าสงสัยนะครับนี่ แตะพื้นที่เพื่อเริ่มการติดตามเนี่ยฮะเราเริ่มการติดตามไป เลย ถ้าเราเลื่อนมือไปไกลมันก็จะเป็นการวิ่งนะครับ แต่ถ้าเราเดิน นะเราแตะ เลื่อนไปนิดเดียวนะจะเป็นการเดิน เอาครับไปเจออะไรเอ่ย
変わった形の構造物が見えるわ。
เจออะไรเอ่ย นะโครงสร้างดูพิเศษมากเลยนะฮะ
どこかで見たことあるような。
ตอนนี้อ้าวมีเป้าหมายมาใหม่นะครับดูในแผนที่ที่มุมซ้ายบนนะครับ เป้าหมายมาใหม่ไปให้ถูกทิศทาง ไปถูกทิศทางนะครับดูนะครับ ดูด้วยนะครับ เฮ้ยเฮ้ย มันจะเลยไหมเนี่ย มันจะเลยไหมเป้าหมายอยู่ตรงไหนเอ่ย เลยไหมเนี่ยเฮ้ยเลยไปแล้ว เลยไปแล้วเราสามารถหมุนจอกลับได้นะครับหมุนจอกลับได้เพื่อให้หน้าตัวละครเราเนี่ยมันตรงกับเป้าหมายนะครับ ให้หน้าตัวละครเรามันตรงกับเป้าหมาย ไปหาจุด mark นะครับจุด mark เฮ้ยไม่ตรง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 ตรงแล้ว เตรียมแล้วก็แตะนะครับแตะเสร็จปั๊บมันก็จะกลายเป็นว่า มาพบกับสิ่งก่อสร้างมหัศจรรย์เหมือนเป็นยานหรืออะไรที่ลอยอยู่ นะฮะแต่จริงๆเกมนี้จุดเด่นอยู่ที่ตัวละครนะครับตัวละครนี่เป็นตัวละครที่เต็มอะเต็มตัว 100% นะอัตราส่วน 100% นะครับ แล้วก็ตัวละครใหญ่เต็มจอดีมากนะครับเนี่ย ฮะ มันเต็มตาครับเล่นสนุกเลยนะฮะ เล่นสนุกเลยโดยเฉพาะคนที่ชอบสายแอคชั่น เต็มๆอ่ะ ชอบน่าจะสนุกมากเลยแหละอาจจะข้ามไปในมุมขวาบนนะครับพอข้ามไปแล้วจะเข้ามาที่ ความคืบหน้าการผจญภัยมี 1% แล้ว Nameless Wind Wasteland อ๋อเราผ่านแผนที่มาแล้วนะครับจุดหนึ่งแล้วนะ ความคืบหน้าการสำรวจที่นี่ เราแตะนะครับแตะไปปั๊บแตะตามที่เขาไกด์นะครับแตะปั๊บในทางกลับกันกดปุ่มบวกเพื่อขยายแผนที่โลกอ๋อ มันเป็นช่วงเริ่มต้นครับเกมเขาก็ นำเราไป ตาม quest นะพอมาถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยก็จะเริ่มอธิบายให้เราฟังว่า เนี่ยจะมีการขยายแผนที่ย่อแผนที่ได้นะครับเสร็จแล้วถ้าเราออกจากแผนที่ไปเนี่ยก็ยังคงอยู่ที่รูนที่น่าสงสัยนะครับเปิดประตูออกไปข้างนอก นะให้เราเปิดประตูออกไปข้างนอก ก็คือเป้าหมายนะดูเป้าหมายตรงนี้นะครับนี่ เป้าหมายตรงนี้นะ นี่ครับเป้าหมายอยู่ในนี้นะฮะ เราก็ต้องหันหน้าตัวละครไปให้ตรงเป้าหมาย หน้าตัวละครด้านไหนด้านไหนหมุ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 น เอาละครับแสงไฟส่องตรงมาแล้วครับส่องไฟฉายตรงไปแล้ว แล้วก็ให้เราเปิดประตู ยัง ต้องไปให้ถึงจุดแสงพุ่งนะครับ ถึงยังถึงยัง ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
この扉も
ปั๊บพอถึงปั๊บเนื้อเรื่องก็จะปรากฏงี้นะฮะประตูนี้ยังทำโดยใช้อุปกรณ์พิเศษ
特別な装置で作られているんです。詳しい話は後ほど。
ไว้คุยรายละเอียดที่หลังเอาแล้วครับ
まずは夜が来る前に扉を開けましょう。
เนี่ยก็จะเป็นการเปิดประตูออกไป ไปพบกับอะไรเอ่ย ครับอาจจะออกจาก ดันเจียนนี้ได้ไหมไปพบกับโลกภายนอกอย่างนั้นหรือเปล่า อย่างนั้นหรือเปล่านะครับ นะฮะ เกมก็รู้สึกท้าทายนะครับให้ท้าทายดีเพราะเราไม่สามารถคาดเดาได้ล่วงหน้าว่า เหตุการณ์นี้จะไปเจออะไรก็อะไรก่อนอะไรหลัง
今日は始まりの夜だったのです。
นะครับเกมเขาจะ mark เนื้อเรื่องไว้เราก็จะต้องเดินไปตามเนื้อเรื่องของเขา ก็จะมีบทสนทนานะครับนี่มี วิอะไรเนี่ย วิเชียเป็นโหราจารย์นะครับ Type of Night อะไรเนี่ย Arch Type of Night ใช่เปล่าไม่แน่ใจแอดกดผิดถูกไม่รู้นะฮะผู้ชมก็สะกดเอาเองนะครับ รูนที่น่าสงสัยยังอยู่นะครับต่อไปให้ไปที่หมู่บ้าน คลิกที่พื้นที่ quest เพื่อดูเส้นทางของ quest นั้นๆเอาละ คลิกที่ quest นะครับดูเส้นทาง quest ละ เส้นทางเราเห็นแล้วนะครับจุดเป้าหมายอยู่นี่นะครับนี่เป้าหมายนี่เราต้องหันหน้าให้ตรงนะ แล้วก็เดินทางไป หันหน้าตัวละครให้ตรงเอาแล้วครับตรงแล้วนะทิศนี้ตรงแล้วนะครับ แต่เราจะเดินตรงไปได้ไหมเราอาจจะต้องเดินอ้อม เนี่ยเดินอ้อมตามตัวละครตัวนี้ไปครับ ตามตัวนี้ไป เอาละครับตามตัวละครตัวนี้ไปนะครับแล้วก็เดินลงมาฮะ ตามตัวนี้ไปนะครับ เฮ้ยเจอของ เก็บปั๊บเอาละครับ เฮ้ยตามตัวละครตัวนี้ไปต่อจะพาไปไหน อ้อมไปไหนอ่ะ อ้าวเฮ้ยมาคุยกันซะแล้วเจออะไรกันเนี่ย ข้าบอกแล้วให้จุดไฟนะครับมาคุยกันแล้วนะครับ อะไรเอ่ยมิวเอล ดูที่น่าสงสัยเนี่ยเราเดินออกมาจากจุดแล้วนะครับเนี่ย เหลือ51 เมตรนะครับ มีผู้คนเดินอยู่นะฮะอาจจะเป็นคนอื่นหรือเปล่าเนี่ย เราเดินไปที่จุด ที่เขา mark ไว้ที่เขาว่าถ้าเราขึ้นไปเนี่ย อ๋อมาเจอผู้คนครับเข้าไปในหมู่บ้านจะมาเจอผู้คนจะมาคุยนะฮะ จะมาพูดคุยกับผู้คนนะครับ อ่ะ เรามาคุยนะฮะเราคุยก็จะมีการตอบคำถามแต่จะเลือกคำถามบน ที่จริงมันเป็นภาษาไทยเราเลือกได้นะครับเนี่ยภายในกังหันลมนี่มีอะไรอยู่ นะครับเนี่ยก็จะเป็นการคุยกันแอดจะข้ามไปแล้วกันนะครับเพื่อ save นะครับ save เราหาข้อมูลจากมิล่า เราเดินทางไม่ตรงอ่ะไม่ตรงจุดนะครับ ไม่ตรงจุด เฮ้ยอันนี้เราไปไม่ตรงแล้วเนี่ย ถ้าตรงมันต้องไปทางนี้ ไปทางนี้นะฮะไปทางนี้ ใช่ไหมเอ่ย อยู่ข้างล่างนะครับเป้าหมายอยู่ข้างล่างก็แสงพุ่งอยู่ข้างล่างอ่ะ ต้องลงแล้วนะครับ เฮ้ยขึ้นข้างบนไม่ได้ต้องลงเธอ เราขึ้นมาผิดทางแล้วต้องลงข้างล่าง ต้องดูที่ว่าแสงมันอยู่ไหนอ่ะ ดูแล้วไปคล้ายๆกับพวกเกนชินอิมแพคนะฮะประมาณนี้นะครับเนี่ย เฮ้ยลักษณะน่าจะคล้ายๆเนี่ยผิดทางแล้วครับผิดทางแล้วลำแสงไปด้านนี้ อยู่ข้างล่างนู่นเลย โอ้โหเราขึ้นมานี่ไกลเลยนะเนี่ย เราก็ต้องลงข้างล่างต่อไปอีก ลงข้างล่างต่อไปนะครับ ข้างล่างต่อไปแล้วดูที่ว่าหันหน้าให้ตรงที่ว่าลำแสงมันอยู่ด้านไหน ขึ้นไม่ได้นะครับถ้าขึ้นนี่ผิดเลยนะ ไปแนวคล้าย Genshin Impact หรือพวกอะไรอ่ะ Wuthering Waves อะไรประมาณนั้นนะฮะ น่าจะประมาณนั้น นะฮะเดินไปเจอของก็เก็บของนะครับเก็บของเก็บ item นะ วนไปเรื่อยๆนี่ไม่ตรงแล้วเราเดินมาทางด้านหลังแล้วเนี่ยไม่ตรงแล้วเอามาเก็บ item ไปแล้วกัน อยู่นี่เลยนู่น โอ้โห ไกลมากเลย เราจะไปถึงไหมเนี่ย ก็ต้องวนหาเส้นทางนะครับวนหาเส้นทางว่า เราจะไปเส้นทางไหน ลองดูนะครับลองดูนี่ฮะก็อ้าวเจอแล้วนะครับนี่มันอยู่ข้างล่างนี่เอง นะฮะเกมเป็นแนวคล้ายๆกับพวก Genshin นะครับพวก Genshin Impact แล้วก็ Wuthering Waves อะไรประมาณนั้นแต่ว่ากราฟิกอาจจะไม่อลังการเหมือน Wuthering Waves นะครับ
皆さんのおかげで 楽しく村まで来られました。
นะฮะแต่ว่า
感謝の気持ち。ああ、
กราฟิกเป็นสไตล์ anime
太郎くんこれなんです。
เต็มตัว 100% อย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ
翔平だっても
เนี่ยก็จะเป็นบทสนทนากัน
初めて会う人も。
คุณผู้ชมก็เล่นไปแล้วอ่านข้อความพวกนี้ไปนะครับจะทำให้เรารู้ เรื่องราวของเกมนะได้อรรถรสในการเล่นเยอะเลยนะครับ นี่นะฮะไปเอ่ยอะไรเอ่ยแนะนำฟีเจอร์ใหม่มาแล้วนะครับข้อมูลของ Mnemonic นะโดยฟังก์ชันข้อมูลของ Mnemonic ท่านสามารถทำให้ Mnemonic เติบโตได้เอาแล้วครับเห็นไหมครับเกมก็จะเริ่ม เพิ่มรายละเอียดมาทีละเล็กทีละน้อยนะครับนี่ไกด์ให้เราเลยที่มุมขวาบนนะครับแตะเข้าไปเลย แตะเข้าไปก็จะไปเริ่มของการ up level นะครับเห็นไหมฮะเราจะ up level ตัวละครเราลอง up ดู up level ปั๊บเนี่ยเพิ่มคลิกเพิ่มในคลิกเดียวลองดูนะครับแตะปั๊บ up level ใช้100เหรียญนะครับเรามี1,000จากมุมขวาบนนะครับแตะเลยปั๊บ เลเวล4เลยอันน่าเห็นไหมครับ attack เพิ่มแล้วนะครับนี่คือการ up level ถ้าเราจะอัพตัวละครครบทุกตัวอัพได้ไหมเนี่ย อัพได้ไหม ไม่ได้แล้วนะครับ ไม่ได้แล้วเพราะว่า item อัพตรงนี้ไม่มีนะครับนี่ไม่มีเลย ศูนย์หมดนะครับ โอเค เมื่อเกมเขาไกด์เรามาแค่ตรงนี้เราแค่ตรงนี้ก่อนนะครับต่อไปก็คือไปถึงจุดแสงนะ ไปถึงจุดแสง เอ้ยไปถึงจุดแสง เอาแล้วครับ ปั๊บ พอเข้าไปถึงจุดเป้าหมายนะครับก็จะกลายเป็น Door of Eclipse นะครับ Door of Eclipse ไม่ใช่ Eclipse Eclipse นะฮะ Door of Eclipse แล้วก็ไปที่จุดเป้าหมายใหม่ เป้าหมายใหม่เอาแล้วครับเป้าหมายใหม่ ได้อะไรเอ่ย ได้อะไรมาไม่ทราบนะครับอ่ะไปที่เป้าหมายต่อไป เฮ้ยให้เก็บป่ะเนี่ย ให้เก็บป่ะ ปั๊บ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้เอาโอเคไปเป้าหมายต่อไป เป้าหมายต่อไปอยู่ทางด้านไหน นะครับอยู่ทางด้านซ้ายตอนนี้เราเดินไปตรงแล้วนะครับตัวละครเราไปตรงแล้ว ยังไม่ถึงนะครับยังไม่ถึง วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป ยังไม่ถึงนะครับเฮ้ยเจอของเก็บไปก่อน เก็บได้ไหมอ่ะ เก็บไม่ได้นะครับเก็บไม่ได้ เก็บได้นะเก็บไปเองแล้วนะครับตอนนี้ หน้าตัวละครไปทางไหนเอ่ย เอาแล้วครับหน้านี้ตรงแล้วนะครับตรงแล้ว ตรงแล้วบังคับหน้าให้ตรง เฮ้ย ตรงแล้วไปผิดป่ะเนี่ย ต้องออกด้านโน้นนะ ฮะ เกมแนวนี้ครับประมาณนี้เลย เฮ้ยผิดทางอ่ะ ผิดทางต้องวนกลับนะครับ ต้องวนกลับอ๋อเป้าหมายก็คือคนนี้ นะเป้าหมายที่เกมต้องการให้เรามาคุยกับคนนี้นะครับ ปั๊บ
ウィシア様からお話を聞きましたよ。
นี่ฮะก็มาคุยกันเนี่ยนะครับ
ラロクをタダで譲るっておっしゃったんです。
นี่ โทริโน่นะครับโทริโน่
いやはや全く欲がない方ですね。
วิเชียเล่าให้เขาฟังว่าจะมอบลาล็อกให้เจ้าเหรอใจกว้างเกินไปแล้วนี่นะครับ
ところで、
ก็ลองอ่านดูนะครับจะได้อรรถรสในการเล่นเกมนะฮะและการเล่นแล้วก็เล่นเกมก็จะมีเป้าหมาย
君たちは本当に運がいいね。
มีเป้าหมาย
あの方の占いは。
ที่ดีขึ้นแอดจะข้ามบทสนทนาไปนะครับ นี่นะฮะ ก็จะรู้เป้าหมายของเกมแล้วได้สัตว์ขี่นะครับแนะนำฟีเจอร์ใหม่มีสัตว์ขี่ด้วยมาแล้วเห็นไหมครับนี่ สัตว์ขี่เล่นม้าขี่ ขี่ม้าหรือขี่กวาง เฮ้ยกวางวะเนี่ยคนนี้เป็นเจ้าของฟาร์มเลี้ยงสัตว์นะฮะเนี่ยขี่ได้เอาออกได้นะครับก็โอเคครับเกมจะค่อยๆเริ่มไปนะฮะเริ่มไปทีละเล็กทีละน้อยนะฮะ เราก็ยังต้องไปยังเป้าหมายต่อไปซึ่งเป้าหมายเนี่ยดูในแผนที่นี้เป็นหลักที่ซ้ายบนนะครับStay Night นะครับไปยังโรงเตี๊ยมนะฮะ อันนี้ก็เข้าโหมด RPG นะฮะเนี่ยไปยังโรงเตี๊ยมแล้ว ก็ EP 2 ของ rememento ก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมใครที่ชอบแนว สไตล์ Action RPG ผสม turnbase ก็ได้เลยนะครับลุยเลย สภาพการเล่นคล้ายๆกับ Genshin Impact หรือ Girl Wu Twirling Wave ประมาณนั้น นะครับเพียงแต่ว่ากราฟิกเป็น anime เต็มตัวนะครับก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ